บทสาธยายเรื่อง ศีล รากแก้วแห่งความดีงามและอิสรภาพ ตอนที่ 17 อินทรียสังวรศีล การปิดประตูเมืองทั้งหก เจริญพรญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย จากการเดินทางในตอนที่แล้ว เราได้เห็นภาพรวมของปาริสุทธิศีลสี่ ซึ่งเป็นกรอบการปฏิบัติของภิกษุ ในวันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงศีลประการที่สองในหมวดนี้ ซึ่งเป็นศีลที่ละเอียดอ่อน และมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการปฏิบัติภาวนา นั่นคือ อินทรียสังวรศีล ศีลคือความสำรวมอินทรีย์ คำว่าอินทรีย์ในที่นี้ หมายถึงความเป็นใหญ่ในการทำหน้าที่รับรู้อารมณ์ ซึ่งมีอยู่หกทาง ได้แก่ ตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ ส่วนคำว่า สังวร หมายถึงการสำรวม การระวังรักษา อินทรียสังวรศีล จึงหมายถึงการสำรวมระวังทวารทั้งหกนี้ ไม่ให้กิเลสอันเป็นข้าศึก สามารถบุกรุกเข้ามาสู่จิตใจของเราได้ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจน อาตมาขออุปมาว่า จิตใจของเรานั้นเปรียบเสมือนเมืองหลวงอันล้ำค่า และอินทรีย์ทั้งหกก็คือประตูเมืองทั้งหกด้าน ที่เปิดออกสู่โลกภายนอก รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส และธรรมารมณ์ต่างๆ ก็คือผู้คนที่เดินทางผ่านเข้าออกประตูเมืองเหล่านี้อยู่ตลอดเวลา หากเมืองใดไม่มีนายทวารบาล หรือยามเฝ้าประตูที่เข้มแข็ง โจรผู้ร้ายและสายลับ ก็ย่อมสามารถแทรกซึมเข้ามาสร้างความวุ่นวายในเมืองได้อย่างง่ายดาย ฉันใดก็ฉันนั้น หากจิตของเราไม่มีการสำรวมระวังอินทรีย์ เมื่อตาเห็นรูปที่สวยงาม กามฉันทะหรือความพอใจ ก็จะแอบแฝงเข้ามา เมื่อหูได้ยินเสียงด่าทอ พยาบาทหรือความไม่พอใจ ก็จะลอบเข้ามา กิเลสเหล่านี้คือสายลับที่คอยฉวยโอกาสบุกเข้ามาเผาทำลายความสงบสุขในจิตใจของเรา อินทรียสังวรศีล คือการฝึกฝนให้สติของเราทำหน้าที่เป็นนายทวารบาลผู้เข้มแข็ง คือการตั้งสติไว้ที่ประตูเมืองทั้งหก เมื่อตาเห็นรูป สติจะรู้ทันว่า สักแต่ว่าเห็น จะไม่ปล่อยให้จิตไหลไปยึดถือในรูปลักษณ์โดยรวม หรือยึดถือในรายละเอียดปลีกย่อย เมื่อหูได้ยินเสียง สติจะรู้ทันว่า สักแต่ว่าได้ยิน จะไม่ปล่อยให้จิตไหลไปกับความไพเราะ หรือความกระด้างของเสียงนั้น การปฏิบัตินี้ก็จะดำเนินไปในทวารที่เหลืออีกสี่ทวารเช่นเดียวกัน หัวใจของการสำรวมอินทรีย์ คือการหยุดกระบวนการปรุงแต่งของจิตไว้ที่เพียงแค่การรับรู้ ไม่ปล่อยให้มันก้าวล่วงไปสู่ขั้นของความรู้สึกยินดียินร้าย หรือที่ในพระบาลีเรียกว่า อภิชฌาและโทมนัส เมื่อยามเฝ้าประตูสามารถหยุดยั้งสายลับไว้ได้ที่หน้าประตู สายลับเหล่านั้นก็ย่อมไม่สามารถเข้ามาสร้างความวุ่นวายในเมืองได้ อินทรียสังวรศีลจึงเป็นด่านป้องกันด่านแรกสุด เป็นการตัดไฟแต่ต้นลม เป็นการป้องกันกิเลสไม่ให้เกิดขึ้น ซึ่งง่ายกว่าที่ต้องมาต่อสู้กับกิเลสที่บุกรุกเข้ามาในใจเราได้สำเร็จแล้ว หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากบทสาธยายตอนนี้คือ 1. อินทรียสังวรศีล คือการป้องกันกิเลสตั้งแต่ด่านแรก การปฏิบัติธรรมมีสองระดับ คือการป้องกันและการกำจัด การสำรวมอินทรีย์คือการป้องกัน ส่วนการเจริญวิปัสสนาคือการกำจัด ผู้มีปัญญาย่อมให้ความสำคัญกับการป้องกันเป็นอันดับแรก เพราะการป้องกันไม่ให้ศัตรูเข้ามาในบ้าน ย่อมง่ายกว่าที่ต้องมาต่อสู้ขับไล่ศัตรูที่เข้ามาอยู่ในบ้านเราแล้ว 2. หัวใจของอินทรียสังวรศีล คือการใช้สติรู้เท่าทันการกระทบ การสำรวมอินทรีย์ไม่ใช่การปิดตา ไม่ฟังเสียง หรือหลีกหนีจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิง แต่คือการเผชิญหน้ากับโลกภายนอกด้วยสติ คือการฝึกฝนให้ที่เห็นก็สักแต่ว่าเห็น ได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยิน เป็นการฝึกวางใจให้เป็นกลาง ไม่ปล่อยให้อารมณ์ภายนอกเข้ามามีอิทธิพลเหนือจิตใจของเรา 3. อินทรียสังวรศีล คือรากฐานที่สำคัญของสมาธิ เมื่อจิตของเราได้รับการคุ้มครองอย่างดีจากการสำรวมอินทรีย์ กิเลสอันเป็นเครื่องรบกวนต่างๆ ก็ย่อมลดน้อยลง จิตจึงมีความสงบและตั้งมั่นได้ง่าย เปรียบเสมือนเมืองที่ปิดประตูอย่างแน่นหนา และมียามรักษาการที่เข้มแข็ง ประชาชนในเมืองย่อมสามารถใช้ชีวิตและทำงานได้อย่างสงบสุข ฉันใดก็ฉันนั้น เมื่อจิตมีความสงบจากกิเลสภายนอกแล้ว ก็ย่อมพร้อมที่จะก้าวไปสู่การเจริญสมาธิและปัญญาในขั้นที่สูงขึ้นไปได้ บัดนี้เราได้เรียนรู้วิธีการปิดประตูเมืองเพื่อป้องกันข้าศึกแล้ว ในตอนต่อไป เราจะมาเรียนรู้ถึงความบริสุทธิ์ในการแสวงหาเสบียงอาหาร นั่นคือ อาชีวปาริสุทธิศีล ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร